สวัสดีครับ มาดูปัญหาเครื่องตัดหญ้าอาการนี้พี่น้องก็คอมเมนต์มาบ่อยนะครับ ผมก็เคยตอบไป แต่อันนี้มันจะมีเสียงดังที่จุดคอชามคลัตช์นะครับ ดัง แต่ใบมีดไม่หมุนนะครับ ลองสตาร์ทดูครับ เดี๋ยวจะเร่งนะครับ เสียงดังอยู่จุดกกหางนะครับ ที่แกนเพลากลางนะครับ มันเสียบเข้ามาข้างใน มันดังใบมีดนะครับ ดู ใบมีดไม่หมุนนะครับ ดับสวิตช์ครับ ปัญหาอย่างนี้ก็เจอบ่อยครับ เคยเห็นบ่อย บางตัวจะเกี่ยวกับ แกนก้านมันเสียบเข้าไปไม่ลึกพอ บางทีมันกินกันแล้วก็หมดเฟืองตัวปลายของ ปลายเพลา ตัวแกนกลางนะครับ มันสึกไปแต่ว่าพอเราตัดกระบอกก้านนะครับ มาถอดหัวเกียร์ออกตัดกระบอกก้าน ตัดกระบอกก้านออกแล้วก็ขยับหัวเกียร์เข้ามาเจาะรูแต่งรูใหม่จับน็อตก็ได้นะครับ ก็โอเค ทีนี้ก็มาถอดหัวเกียร์ออกดูนะครับ เอาแกนเพลากลางออกมาดูก่อนนะครับ ถอดง่ายๆครับ แกนเพลาเราถอดหัวเกียร์แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ ไม่มีจระบีทาเลยนะครับ อย่างนี้ต้องทานะครับ ถ้าอย่างนั้นบูทก้านของเราจะสึกนะครับ แกนบูท เหล็กตัวกลางของบูทนะครับ มันจะสึกได้ แล้วมาดูจุดนี้ครับ คือ แกนเฟืองตัวนี้นะครับ เฟืองเฟืองตัวของแกนมัน มันเสียแล้วครับ มันสึกแล้ว ครับ มันสึกแล้วครับ เพราะว่าถ้าแทงเข้าไปมันก็ไม่ได้ครับ มันก็รูดเหมือนเดิม แต่เฟืองตัวของชามคลัตช์คงไม่เป็นไรครับ จะเสียเฉพาะแกนเพลานะครับ อย่างนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้จระบีก็ไม่ทาด้วย ก็ได้แกนเพลากลาง มาพอดีครับ อันนี้เก้าฟันนะครับ เก้าฟัน แปดมิลนะครับ ความโตของแกนนะครับ อันนี้ก็สั่งมา ไม่แพงครับ เวลาเราจะใส่ ต้องทาจระบีก่อนนะครับ เผื่อว่าจะทำให้ปลอกบูทก้านของก้านเรามันจะไม่สึกง่ายนะครับ พวกไอ้ปลอกบูทนะครับ ถ้าไม่ทาไม่ได้ครับต้องทา เพราะว่าทางโรงงานเขาก็ทามาให้นะครับ ตอนซื้อมาแรกๆ ตัวออกไปตัวเก่าไม่ไม่ทาเลยครับสงสัยเขาเช็ดออก ความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบสามเซนนะครับ แกนตัวนี้มันมีหลายรุ่นนะครับ มียาวมีสั้น ก็ กะระยะของตัวเก่าก่อนค่อยไปซื้อมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะสั่งมาใส่ครับ จระบีต้องใส่นี่นะครับ ใส่เบอร์สองครับ มันเป็นจระบีที่ทำให้เหนียวหนืดเป็นเส้นใยดีนะครับ กันความร้อนได้ดีนะครับ ใส่เบอร์สอง ก่อนใส่นะครับ ติด ตัวปลายตัวนี้ก่อนนะครับ ให้มันลูดเข้าไปด้วยกัน แล้วค่อยมาทา ทาเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป อันนี้คือแกนใหม่นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ บ้านติดถนนเสียงรถดังมากเลยครับ ทาบางๆก็ได้ครับ ขอให้เราทานะครับ ครับก็มีพี่น้องเราคอมเมนต์มาบ่อยนะครับ ว่าทาทำไมไม่จำเป็นไม่ใช่นะครับ ต้องทา บอกว่าพี่น้องบอกว่าทำไมไม่อัดเข้าเต็มกระบอกของก้านเลยไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะเกิดความร้อนครับ ตัวนี้ถ้าปิดอัดเข้าไปแน่น มันจะไม่มีรูระบายความร้อนออกมามันจะร้อนนะครับ ตัวก้านนะครับ เพราะว่าบูทของก้านก็เป็นร่องให้อากาศวิ่งผ่านได้ทุกตัวนะครับ เขาก็ต้องทามาอย่างนี้นะครับ ทางโรงงานก็ทามา อันนี้จำเป็นนะครับ ต้องใส่จาระบีนะครับ ถ้าไม่ทาไม่ได้ครับ ต้องทา เวลาเราทาเข้าไปมันก็จะไปเสียบเข้าไปก็จะไปถูกแกนกระบอกเหล็กของบูททุกตัวนะครับ ก็จะติดเลย เพราะว่าจาระบีมันจะเหนียวหนืดได้นานครับ มันจะติดอยู่อย่างนี้นะครับ ทีนี้มาเอาหัวเกียร์เข้าครับเวลาเอาเข้ามาให้ดูว่า ให้ดูจังหวะของรูนะครับ รูของก้านกับตัวนี้ให้มันตรงกัน แล้วก็หมุนเข้าไปเลยครับ เวลาเราใส่แกนเพลาตัวใหม่เข้าไป ถ้ารูน็อตยังเข้าไม่ตรงกันตัวเจาะนี่ครับ ต้องใช้เอาค้อนกระแทกที่หัว หัวเกียร์ครับ เข้ามามันก็ได้นะครับสตาร์ทลองดูครับ กำเร่งดูนะครับ เสียงเหมือนเฟืองหัวเกียร์จะไม่ดีเท่าไหร่ครับ ต้องอัดกระบีเดี๋ยวนอกรายการจะอัดกระบีอีกก่อนครับ เสียงไม่เท่าไหร่ สงสัยเจ้าของไม่อัดกระบีสักทีคิดว่าครับ ต้องอัดกระบีที่หัวเกียร์อีกครับ โอเคนะครับ แสดงว่าวางตัวของคอชามไม่เป็นไร มันจะเป็นเฉพาะตัวแกนเพลากลางนะครับ ที่ฟันฟันเฟืองมันสึกครับ ตัวนี้ไม่ดังแล้วนะครับ เดี๋ยวเร่งดูสักหน่อย ไม่มีแล้วครับ โอเค ถ้าปัญหาอย่างนี้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องเกษตรเราคงเอาไปทำกันได้ง่ายๆนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ